สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับโครงการเราชนะล่าสุดนะครับเยียวยาอะไรเยียวยาอย่างไงจ่ายเงินอย่างไงดูคลิปนี้คลิปเดียวจบรู้เรื่องเลยครับเอาละครับมาดูครับโครงการเราชนะครับมาดูครับเป็นโครงการที่จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ประสบความลำบากในการดำรงชีพนะการพิจารณาจะให้ใครให้เงินใครนั้น พิจารณาจากความสามารถด้านรายได้และการมีระบบคุ้มครองทางสังคมเกณฑ์ในการพิจารณานะครับเกณฑ์ในการพิจารณาผู้ที่จะได้รับการเยียวยาโครงการเราชนะนะครับจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา33ได้ครับไม่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐนะครับข้าราชการการเมืองผู้รับบำนานหรือเบี้ยบัตรจากส่วนราชการก็พูดง่ายๆว่าไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่เป็นเจ้าหน้าที่อื่นๆในหน่วยงานของรัฐ ไม่เป็นข้าราชการการเมืองไม่เป็นข้าราชการบำนาญทํานองนี้ครับจะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะต่อไปครับไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน3,000สนบาทอันนี้ผู้เสียภาษีถ้ามีเงินได้สําหรับประเมินเสียภาษีเกิน3,000สนบาทจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากเกิน500,000บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด ตัวนี้ก็หมายถึงทุกบัญชีธนาคารรวมกันแต่ละคนต้องไม่มีเงินเกิน5 0 0แสนถ้าใครมีเงินเกิน5 0 0 0 0นไม่ไม่เข้าขายได้รับสิทธิ์เยียวยานะครับเอานี่ก็คือคุณสมบัติที่จะพิจารณาว่าได้หรือไม่ได้นะครับทีนี้มาดูโครงการเราชะนะจะเยียวยาจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับก็จำนวนเงินไม่เกิน3,500บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา2เดือนก็คือ อันนี้เขาพิมพ์ผิดมกราลากุมภาจริงๆแล้วก็คือกุมภากับมีนา64นะครับจ่ายอย่างไรครับวิธีจ่ายเงินจ่ายเป็นรายสัปดาห์ครับให้ทุกสัปดาห์ไปเลยนะแล้วก็สามารถสะสมเพื่อใช้จ่ายได้ถึงส1ุพฤษภาคม64นะครับ ให้โบงเงินรายสัปดาห์สัปดาห์ละ675บาทถึง700บาทสําหรับผู้มีบัตรสบริการแห่งรัฐจ่ายผ่านบาัตรนะครับผู้มีบัตรสบริการแห่งรัฐจ่ายผ่านบัตรนะผู้มีบัตรได้โบนเงินซื้อสินค้าอยู่แล้ว7ถึง800บาทต่อเดือนนะจะได้600 75ถึง700บาทต่อสัปดาห์นะครับสะสมได้จนถึง สะสมไว้ใช้ได้จนถึง3ามสิบพฤษภาหกสี่นะครับสาหรับผู้มีแอปปอ๋าตังทีนี้ผู้มีแอปปอ์ปตังจะได้สัปดาห์ละพันผ่านแอปปอ๋ปตังนะครับจ่ายเป็นสัปดาห์นะครับทีนี้มันดูประชาชนต้องทําอย่างไรจึงจะได้เงินเขาจะแยกเป็น3ามกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับทุกอาชีพจะแยกเป็น3ามกลุ่มใหญ่ๆทุกกลุ่มทุกประเภท คำว่าทุกอาชีพทุกกลุ่มทุกประเภทหมายถึงใครครับฟังให้ชัดเจนนะครับฟังให้ชัดเจนอันที่หนึ่งครับผู้ประกอบอาชีพอิสระหมายถึงผู้ขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์มคร์กกเทศผู้ขายสลากอาชีพค้าขายและอาชีพบอื่นที่เป็นอาชีพอิสระนั่นนะครับที่เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะต่อไปก็อาชีพเกษตรกรต่อไปก็ ผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันทังคมมาตรา3.3ก็คืออาจจะเป็นแม่บ้านผู้รับจ้างรายวันรับจ้างงานทั่วไปอะไรประมาณนี้กลุ่มนี้แหละครับเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์จะได้เงินนะและจะต้องทําอย่างไรกลุ่มนี้ดูครับถ้ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เอารวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการด้วยนะครับรวมถึงด้วยถ้ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาจะจัดเป็นสมกลุ่มใหญ่อีกครั้ง กลุ่มบุคคลเหล่านี้ถ้าเป็นบุคคลที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านไม่ต้องทําอะไรเลยครับรอรับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวเลยแล้วจะได้รับเงินยังไงดูครับแยกเป็นสส่วนนะครับจะแยกให้ดูนะครับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ต้องลงทะเบียนเบอร์เบอร์เว็บเราชนะ com ไม่ต้องไปลงทะเบียนรอรับเงินผ่านบัตรเลยซึ่งการจ่ายเงินผ่านบัตรนั้นจะมีวิธีการจ่าย สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่แล้ว700บาทนะครับ700บาท700บาทเนี่ยหมายถึงอ่ใครที่มีวงเงินปกติ200บาทรูดสินค้านะครับแล้วรัฐบาลเพิ่มกำลังซื้อให้อีก500บาทเป็นของควันเพใหม,ม่รวม2ส,ส่วนเป็น700บาทนี้เป็นวงเงินรูดสินค้านะครับใครที่มีวงเงินรูดสินค้าอยู่แล้ว700บาทก็จะได้ทุกวันที่1ไปเลยตามปกติ ได้2เดือนนะครับกุมภาเจ็ดร้อมีนาก็เจ็รรวมเป็นพั0สี่แล้วะแล้วนะครับส่วนเยียวยาเราชนะจะได้เพิ่มมาอีก5 6าพโดยเพิ่มเดือนละ2,800บาท2,800บาทเนี่ยจ่ายยังไงครับจ่ายสัปดาห์ละ700นะครับจ่ายสัปดาห์ละ700โดยจ่ายเข้าบัตร วันที่ห้าเป็นครั้งแรกนะครับห้ากุมภาเจ็ดร้อยหลังจากนั้นก็จ่ายวันที่สิบสองสิบเก้ายี่หกกุมภาเจ็ดร้อยก็เรียกว่าทุกวันศุกร์นะครับเดือนมีนาก็จ่ายวันที่ห้าสิบสองสิบเก้ายี่หกมีนาเจ็ดร้อยเรียกว่าจ่ายทุกวันศุกร์ละเจ็ดร้อยวงเงินนี้รูดสินค้าได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าวงเงินที่จ่ายเป็นรายสัปดาห์นี้เก็บสะสมไว้ใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภา สำหรับผู้ผมีวงเงินรูดสินค้า700ก็จะได้สัปดาห์ละ700เริ่มจ่าย5กุมพาเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นก็จะจ่าย12กุมพา19กุมพา26กุมพา5 12 19 26มีนานะครับอา้าวทีนี้ผู้มีบัตรสบริการแห่งรัฐอีกครับจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เคยได้เงิน800บาททุกวันที่1นนั่นแหละครับ ก็คือหมายถึงผู้ที่มีวงเงินรูปสินค้าปกติ300รัฐบาลเพิ่มกําลังซื้อให้อีก500เป็น800อันนี้ได้ปันที่1กุมภากับได้ปันที่1เมนาก็ได้ตามปกตินะแต่จะได้เยียวยาเราชนะอีก5,400บาทโดยจะแบ่งจ่ายทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ675บาทนะครับก็คือเริ่มจ่าย675บาทในวันที่5กุมภานธ์64 หลังจากนั้นก็จะจ่ายทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ675บาทในวันที่ 12, 19, 26กุมภาและจ่ายวันที่ 5, 12, 19, 26มีนาเรียกว่าจ่ายทุกวันศุกร์675บาทและวงเงินสามารถเก็บสะสมไว้สามารถใช้ได้ถึง31พฤษภาคม64ใช้ตอนไหนก็ได้นะครับนี่สำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัดิการแห่งรัฐไม่ตรงลงทะเบียน เบอร์ไฟเว็บเราชนะ .com รอรับเงินผ่านบัตรเลยเริ่มรับ5กุมภปพันธ์64ครับต่อไปครับเป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็หมายถึงกลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังค์อยู่แล้วขณะนี้คนที่ใช้แอปเป๋าตังค์ครับ1คนที่รับสิทธิ์คนละครึ่งและใช้สิทธ์คนละครึ่งอยู่แล้วแน่นอนทุกคนมีแอปเป๋าตังค์นะ และอีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่เราเที่ยวด้วยกันนะ่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและมีแอปพอตังจึงไปเที่ยวเที่ยวโดยกันได้น่ะนะครับนะอีกกลุ่มอีกกลุ่มก็เป็นพวกอสมออสมอ Technology ที่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์กำลังใจนะครับไปเที่ยวกําลังใจและมีแอปพอตังนะทํานองนี้นะครับทํานองนี้ใครก็ช่างที่มีแอปพอตังก็ไม่ต้องทําอะไรไม่ต้องลงทะเบียนเวอร์ไบเป็บเปลาชนะ d o com นะ รอรับเงินผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่งการรอรับเงินผ่านแอปเป๋าตังนี้เขาจะมีปุ่มให้กดที่แอปเป๋าตังนะครับรอกดนะครับเดี๋ยวเขาจะทาปุ่มไปให้เมื่อท่านกดเข้าไปแอปเป๋าตังนะเขาจะมีปุ่มให้กดยืนยันเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับซึ่งเมื่อเรากดปุ่มก็จะมีการตอบคําถามบ้างไม่กี่คําถามแล้วก็กดยืนยันรับสิทธิ์เราชนะ เมื่อท่านกดยืนยันรับสิทธรายชนะนะครับเ,เขาจะตรวจคัดกรองว่าท่านเข้าเกณฑ์ได้รับการเยียวยาไหมนะเข้าเกณฑ์ได้รับการเยียวยาก็คือเป็นคนอายุ18ปีขึ้นไปไม่มีประกันท้งความ,มาตา33ไม่เป็นข้าราชการข้าราชการการเมืองข้าราชการอำนาจทำนองนี้ครับไม่เป็นผู้มีรายได้สูงว่ากันไปนะถ้าท่านเข้าเกณฑ์เขาก็จะให้ท่านได้รับสิทธิ์นะ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์แล้วเขาก็จะจ่ายเงินครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตัง2,000บาทในวันที่18กุมภาเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะจ่ายทุกวันพฤหัสบดีในวันที่ 4, 11, 18, 18, 25มีนาคม64โดยจ่าย ในวันที่25กุมภานะเอาอยางงี้กว่าเขาจะจ่ายครั้งแรก2000บาทเข้าแอปเป๋าตังสิบแกุมภาหลังจากนั้นจะจ่ายทุกวันพฤหัสพฤหัสละ1,000บาทนะโดยจะจ่าย1,000บาทในวันที่25กุมภา1นึ่งพันสี่สิบเอ็ดสบามีนาหกสวันละพันก็เรียกว่าทุกวันละ พระฤหัส,สบดีละห0 0่งพันก็จะเป็นเจ0 0พัอดีนะครับซึ่งวงเงินนี้นำไปซื้อสินค้าเท่านั้นไม่ได้กดเป็นเงินสดน,นะครับอา้าวเข้าใจนะครับสำหรับผู้มีแอปเป๋าตังนะครับทีนี้อีกลอกลุ่มอีกกลุ่มอีกกลุ่มนี่ก็คือกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่เป็นผู้มีแอปเปาตังค์ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีแอปเปาตังค์หมายถึงใครครับหมายถึงผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่มีแอปเปาตังค์หมายถึงผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่มีแอปเปาตังค์หมายถึงเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันสังคมทุกอาชีพที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่มีแอปเปาตังค์มาก่อน กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ w w w ร์บาเราชนะ .com ครับลงทะเบียนเริ่ม29มกราคม64ถึง12กุมภาพันธ์64เวลาลงทะเบียน6กโมงเช้าถึง5ทุ่มของทุกวันครับลงไปเลยครับเมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะนำรายชื่อของท่านไปตรวจสอบเสีย์ว่าใครผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับ เงินเมื่อใครผ่านเกณฑ์ได้รับเงินนะครับเขาก็จะทําปุ่มให้กดสําหรับตรวจสอบเสียดว่าท่านได้รับเสียดไหมท่านก็กดเข้าไปดูนะครับกลุ่มนี้เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วและได้รับเสียดแล้วก็ต้องโหลดแอปเปาตังมาเพื่อที่จะยืนยันตัวตนใช้แอปเปาตังนะครับเขาจะจ่ายเงินเข้าแอปเปาตังให้ครั้งแรก18กุมภาพันธ์64 2,000บาทครับ หลังจากนั้นก็จะจ่ายทุกวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีละพันในวันที่5กุมภา1,000เดือนมีนาก็จ่าย4,11,18 18, 25่มีนาพเรหัดละหนึ่งพรวมก็จะเป็นเจ0 0พันอดีเข้าใจนะครับก็แสดงว่ากลุ่มที่ไม่มีบัตรสบริการแห่งรัฐและไม่เคยมีแอปป๋อตังมาก่อนต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะ .com เริ่มลงทะเบียนยีมกราหกสี ถึง12กุมภา64ลงวันไหนก็ได้เสร็จแล้วเวลาลงทะเบียนก็คือ6โมงเช้าถึง5ทุ่มเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วอีกประมาณวันที่5กุมภาเขาจะให้กดเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อดูสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์ไหมใครได้รับสิทธิ์ก็โหลดแอปป๋อตังมายืนยันตัวตนผ่านแอปป๋อตังเขาจะเติมเงินเข้าแอปป๋อตังครั้งแรก18กุมภา2000หลังจากนั้นจะเติมทุกวันพฤหัสพฤหัสบดีละพันในวันที่2 5กุมภา สี่สิบเมีนาก็จะได้เงินประหัสละพันก็จะได้ครบเจ็ดพันพอดีนะครับทั้งหมดก็คือโครงการเราชนะตามที่รัฐบาลถแถลงข่าวเมื่อ19บเก้ามกคมหกสี่เขาถแถลงว่าแบบนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดหากยังไม่เข้าใจก็ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าไม่ได้กดเงินสดนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าไปในช่องทางแอปปอ๋อตังก็ดีเข้าทางบัตรบริการแห่งรัฐให้ผู้ได้รับการเยียวยาก็ดีใช้รูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับผู้มีแอปปอ๋อตังก็เอาไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่มีแอปถุงเงินนะผู้เขาร่วรงการคนละครึ่งผู้เข้าร่วมโครงการที่เพิ่มเติมมาใหม่เขาให้สมัคร ขยายออกไปเยอะแยะมากมายครับผู้เขาร่วมโครงการร้านค้าก็สมัครทยอยเพิ่มมาเรื่อยๆสามารถใช้ได้ทุกร้านนะที่เขาร่วมโครงการนะครับส่วนบัตรสัดิการแห่งรัฐก็ใช้ทุกร้านเหมือนเดิมที่รูดซื้อสินค้าได้นะครับทั้งหมดไม่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลรัฐบาลก็ว่าแบบนี้ไปแล้วครับคือเขาจ่ายให้ไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไม่แจกเป็นเงินสดครับสวัสดีครับ